คันนี้มันไม่ได้ยินจริงคันนี้
สายพานขาด 5 เส้นนะครับ
ไม่ได้ยิน ที่เรานั่งอยู่มันไม่ได้ยินหรอก
สายพานเครื่องนะครับนี่จะทำการใส่ครับ โดยช่างเต้ใส่ครับช่างเต้ ศิษย์วิชาญการช่าง 2022
อืม
คนมีแก้วไหม คันอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเกี่ยวรอ
พี่ลามไปเกี่ยวต่อแล้วป่ะเนี่ย
เขาเกี่ยวรอกันนะ เขาจะมาช่วยทีหลัง
หลังสายพาน หกล้อไงข้างใน
คน
คันตอนแรกมันเหลืออยู่แค่
หาอะไรนั้น
เหลือเกิน
3 เซน
ฮะ
เกี่ยวอยู่
อยู่ให้อยู่หน้าบ่มีดอก
มาเตะมาเออมาเตะแดง
แก้ว กระดกเอาเลยวะ
เออไม่รู้กินยังไงเหมือนกัน
ส่องไฟให้ก่อน
หลบไหน
อย่างหนักเลยมอเลยนะ
ยกคู่หอยเลย
สายพานขาด5เส้นปอด โหดจัด นั่นอยู่นู่นได้กี่ไร
12 ไร่มั้งใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
12
2
เนี่ย15 ไร่ยังไม่จ่ายเงินอีก จ่ายเงินไปแล้วพวกนี้เกี่ยว12 ไร่อีก15 ไร่เป็น3อีก16 ไร่เป็น32 ไร่จ่ายเงิน ไม่จ่ายมาแล้วสองเจ้า
ไปเดินดูมันดินมันน่วมไหมน่ะ
ดินนั่นดินป่ายางดินท้ายสวน
เขาเรียกดินอะไรนะดินอะไรดินเหนียวเหรอ
ดึงช่วงแรกไม่ขึ้นนะครับมันยุบล
พ
งอีก
อของเขายังตายอีกนะ
ถ้าสายพานยังไม่ขาดก็ มีสิทธิ์ขึ้นนะ
ปล่อยไหม
เอาอุ้มกันนั่นตัดจะปล่อยไซนี่
เอาขับถ่ายทีละอุ้มอ่ะ
ดึง ได้ไปที่สักประมาณตันนึงนี่
ขับลงข้ามคันนาแล้วยุบเลยเหรอพี่
มันนามัน บิดปรับลงไป
มัน
เมื่อวานนี่ก็แบบนี้เป้ง
บิดปุ๊บลงเลย
เมื่อวานนี่พี่ก็แบบนี้ไม่ต้องยิ้มเต้ เมื่อวานนี่ก็แบบนี้ดีที่ถอยขึ้นทันน่ะ
<laughs> ตรงไหนครับ
นู่นบ้านไหนอะไรนะบ้านไหน
หนองกองเหรอ
บ้านน้องกองบ้านแถวตำบลเต็น
ไอ้ตรงที่ให้บอกอ่ะ
มันจะขึ้นมันจะยุบเลย มันจะลง
ใช่ ข้าวเต็มอุ้มเหมือนกันคันนี้เหลืออีกนานนึงเครื่องข้าวมาเปิดหัวงานไอ้นี้ก็ไม่
คันนั้น
ครับ
อุ้มใหญ่กว่านี้เด้
บอกว่าข้าวเต็มอุ้ม
คันนั้นอุ้มใหญ่กว่านี้
เต้ก็ไม่บอกข้าวเต็มอุ้มหันไปทีข้าวพูนเต็มอุ้มแล้วเราจะเปิดโรงงานเสร็จแล้ววนกลับไง
ใหญ่กว่ากันนิดนึง
เนี่ย
พอมันรู้สึกอีกทีโอ้โหเรียบร้อย จอดรถอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะหาจอบหาเสียมมาขุดมาคุยมากุยกัน
แต่มี ไม่แต่มีทางออกนะ ไหนเบอร์19ตรงนี้
เด็กรถต้องบอกข้าวด้วยข้าวเต็ม
ใช่มันต้อง
ออกมาดิ
ต้องดูข้าวด้วย
บอกเพราะว่าบางครั้ง
ที่สอง
พอ
มันแบกหนักด้วย
เด็กบางทีบอกว่าเด็กรถก็ต้องพี่เต็มนะเราจะได้อ่านงานบอกว่า
ตัวนี้อยู่นี่
ครับ
ยังไงเราก็ต้องเปิดโรงงานไล่กลับอยู่แล้ว
ครับ
วานนี้ดิ้นไปแล้วดิ้นมาดินขึ้นเหลืองแล้วเลยถอยเลยพอลงมาดูทีดินมุมมับมุมมับเลี้ยว
เสียงโบหวาน
ขึ้นน้อย
สายพานขาด5 เส้น
ใช่คือ
ใช่อยู่ไม่ด้วย
เมื่อกี้เจรับสายเหรอ เมื่อกี้เจคุยยัง
เอารถลอยมาก่อนที่ดัง แล้วเอารถแย่ก่อนรถแย่ก่อน
ฝึกไว้ฝึกไว้
โอ้ถูกไป
<laughs>
ไปจัดการเลย
เรียนรู้ไว้
No is I
นี่ได้เอาตัวนี้ตัดเอากันสิกิน
ว่าอะไร
ใช้เขี้ยวเลย
มันแจ้งว่ามีบ่มีมีดบ่
เขาเขี้ยว
เกี่ยวก็บ่ได้ถือมา แล้วเกี่ยวเขาดีเลยบ่ถือเกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวมันเกี่ยวเขาดีเลยบ่ถือเกี่ยว
โอ้ย
แม่ก็เปิดเครื่องให้เครื่องมันตัดเจ๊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 ไป
บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง
โอเคเลย
อย่าลงเลย
<laughs> ขึ้นมาคันนาเฉยๆ
บอกแล้วว่าอย่าลง
ขึ้น คันนาเฉยๆบุบบุบลงไปเลย
บอกแล้วไม่เชื่อ
ใครบอก
ไม่มีใครบอกเอง
เฮ้ยวันนี้ปล่อยครับเกี่ยวเขา เลยเลียวแป้งแม่เรามันดีไม่ถอนขี้โคถอนนี่งัดคูนมาด้วยน่ะ
ใครจะเดิน
วันแล้วมาตัดเขาว่าเขาสูงอีกค่ะนี่มันล่ำไหมขึ้น
ใครจะเดินทำอะไรอยู่เหรอ
ต่อสั่งเล็กแค่เนี้ยน่ะบอกคืนนี้ก็ได้ว่ะ ลองให้ดู
ผู้ชาย
น้อมส่องให้เขาหน่อย
ได้เห็นไหม
ใช่ตรงขยับความ
บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง
คัดท้ายก่อนนะ
โอ้ย ไม่เชื่อเลย
ถึงเปี้ยเลยเดี๋ยวจะดึง
ต้องดึง
ต้อง เราต้องเลื่อนเครื่องครับ
สายพานตัวเดินเครื่องขาด
มีเปรียบกันไหม
เพราะว่ามันใช้แรงเหวี่ยงหนัก อันนี้เป็นเครื่องอีซูซุเหมือนกันบ่ครับ
อันนี้
ฮีโน่
เก็บไฟ
ฮีโน่แรงนี่นี่
เก็บไฟ รถเล็กแต่ว่าเก็บไฟ
หนาวพัดมาอีกแล้ว
น่าจะยกให้
ตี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 
ต้องเต้นนี่ จังได้จังได้
สายพานมันเยอะ
เรียนสายพานคนบนรถ
ตัวเดิน
เรียงบนรถ
หาเส้น
ใส่ทีละเส้นนะ
ขึ้นบ่ขึ้นใส่รถวิน รถวินอยู่รัตนะ
อืม
รถวินแน่นอนโอ้
โอ้
ยอดอีหลีครับ
มันมาต้องห่วง
แม่น รถเสียอุ้ย
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รถไฟมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปล่อยมือเนาะ ตรงนี้อีกแล้ว
เอ้ย ปล่อยนะ
แรงกับหนูที่
ตุ้มเป๊ะ
ติดรถไปสักตัว
อ๋อที่ คนในเต้มานี่คือหาประสบการณ์
ประสบการณ์สูงอย่างนี้ไม่มีแบบความ มองเห็นอีกแล้ว
ไอ้เชียนมีเบ็ดไงเนาะ
วันไหนโทรศัพท์มึงโทรศัพท์
เชียนบอกมีไฟเด้เกียร์เราเนี่ย
ไอ้เป็น
ใช่ไหม
เอาออกยังไง
เท
เทเอาทีละนิด
ใส่นู่นเทนิดครับ
ตอนเขาถ่ายข้าวเขาถ่ายไง
เอาท่อส่ง
ยก เขาท่อทรง
มันพับอุ้ม คันนึงพับอุ้มเราใส่ทีละนิด
อืม
ต้องกดยกทางนู้นขึ้นใช่ไหม
ได้ไหม มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เกี่ยวรอครับ
เอามาแล้วดูด้วย
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ทำการใส่สายพานครับ